เคยไหมที่เผลอมองนาฬิกาแล้วเจอเลขซ้ำๆ 111 หรือ 222 หรือ 444 แล้วก็แอบคิดในใจว่ามันคืออะไรกันนะ ฉันเองก็เคยเป็นนะ ยิ่งช่วงที่ชีวิตมันวุ่นวาย สับสน เหมือนหาทางออกไม่เจอ ยิ่งเจอเลขพวกนี้บ่อยขึ้น ตอนแรกก็แค่เอ๊ะ แต่หลังๆ มันเริ่มถี่จนรู้สึกว่าต้องมีอะไรแน่ๆ ตอนนั้นฉันกำลังสับสนกับชีวิตมากๆเลยล่ะ งานที่ทำก็ไม่ใช่สิ่งที่รัก ความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยราบรื่น รู้สึกเหมือนหลงทาง จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันเจอเลข 11:11 อีกแล้ว คราวนี้มันไม่ใช่แค่ในนาฬิกา แต่เป็นป้ายทะเบียนรถที่ขับผ่าน เป็นเลขในบิลค่าไฟ มันเยอะจนน่าตกใจ ฉันเลยลองหาข้อมูลดู แล้วก็รู้ว่าเลขซ้ำๆพวกนี้เขาเรียกกันว่า Angel Numbers เหมือนเป็นข้อความจากจักรวาล จากอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา ที่พยายามจะบอกอะไรบางอย่าง อย่างเลข 111 เขาบอกว่ามันคือการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ เป็นสัญญาณว่าความคิดของคุณกำลังจะเป็นจริง แต่ต้องระวังความคิดด้วยนะ เพราะอะไรที่คุณคิดมันมีโอกาสที่จะกลายเป็นความจริงได้ ส่วนเลข 222 เขาบอกว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวย ให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในเส้นทางที่กำลังเดิน ถึงมันจะดูยากแต่มันจะสำเร็จแน่นอน แล้วก็เลข 444 เลขนี้ฉันชอบเป็นพิเศษ มันคือการบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ มีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่พลังงานที่มองไม่เห็น เขาอยู่ข้างๆคุณเสมอ หลังจากที่ฉันรู้ความหมายของเลขพวกนี้ ชีวิตฉันก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป ฉันเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะออกจาก comfort zone กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ค้นพบว่าความสุขมันอยู่ใกล้ตัวเรานี่เอง ฉันไม่ได้บอกว่าเลขพวกนี้มันเป็นเรื่องจริง 100%นะ แต่สำหรับฉันมันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจ ให้เรามีสติ ให้เรามองหาโอกาส ให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ ลองสังเกตดูนะ ว่าช่วงนี้คุณเจอเลขอะไรบ่อยๆ แล้วลองเปิดใจรับฟังดู บางทีจักรวาลอาจกำลังส่งข้อความสำคัญมาให้คุณก็ได้ แล้วไม่ว่าคุณจะเจอเลขอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือ จงรักตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ เพราะคุณคือคนพิเศษ ถ้าเรื่องนี้กระทบใจคุณ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ไว้ เจอกันในคลิปต่อไปนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอค่ะ